หม่ำกับหม่ำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตอนนี้อยู่ที่ช่องอะไรคะ
หม่ำมาเหลาอะไร
โอ้ยไม่เคยจำได้เลยสักครั้งเดียวนะคะ ช่อง M Busarakum ค่ะในรายการ
ครับ หม่ำมาเหลา
หม่ำกับหม่ำ
หม่ำกับหม่ำ
<laughs> ตอนนี้
เช้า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 อยู่ลูก
เช้า เช้าจริงพ่อ
เช้าเช้าจริงๆลูก
ใช่เช้าจริงๆบางทีก็ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้นะ
อืมครับโอเค
ฟันแปรงก่อนจะได้ไม่มาขอลูกอมอ่ะ
มา อยู่ที่ไหนเนี่ยอยู่ที่ไหนกันเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านอาหาร Bliss ค่ะ เป็น Contemporary
โอ
เป็นร้าน้อาหารแนวแบบ Contemporary ก็คือจะเป็นอาหารที่พ่อเคยทานนั่นแหละ แต่เขาจะมีความพิเศษแล้วก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาเฉพาะตัว
อ๋อร้าน Bliss
Bliss นะคะ
อืมนะโอเคอร่อยไหมเนี่ยเป็นเหลาก่อนไหม
เรา เราก็
เหลาก่อน
เหลาเน่ามากเลยค่ะเราเราก่อนก็ได้
เหลาก่อนดีกว่าเนอะ
แล้วก็โอ้โหกลิ่นเหมือนข้าวหมักอะ
เหลาก่อนดีกว่าเนอะ อืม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 ไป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  หม่ำมาเหลา
ค่ะเข้าสู่ช่วง
หม่ำมาเหลาครับ
ค่ะและเรื่องที่จะมาเหล่าวันนี้นะคะเป็นเรื่องที่ชวนปวดหัวของคุณพ่อดีกว่าซึ่งเอ็มอ่ะเห็นมาสักพักหนึ่งแล้วเรื่องคนที่รายล้อมพ่อนี่แหละลูกน้องพ่อแต่ละคนพ่อชอบบอกว่า
เรื่อง
คนดีจะไปอยู่กับพ่อเหรอไม่ได้คุณพ่อเขาไม่ได้หมายถึงว่าดีชั่วเลวไม่ใช่อย่างนั้นนะหมายถึงดีกับสติไม่ดี
อืม อืม อืมอันนี้สติไม่ดีลูก
อ๋ออันนี้คือสติไม่ดี
เออไอคนสติดีก็ดีมากดีมากแต่ว่าบางเรื่องเหมือนไอ้เจิดเนี่ยไอ้เจิดเป็นเป็นเป็นทหารเนี่ยมันอยู่ด้วยเนี่ยไอ้เจิดที่ที่มันชอบขับบางทีขับรถให้พ่อเนี่ย
ดีเกินไป
มันชอบขับรถเลย
อ๋อสมมติเลยซอยซอยสิบก็เลยไปเลย
เลยซอย บ้านมันยังขับหลงเลย
เอ้า
เข้าบ้านทางเข้าบ้านเจิดเลยแล้วนะผมเข้าบ้านแล้วผมเข้าบ้านแล้ว
แต่ละคน
แต่ทุกอย่างดีหมดนะแต่
มีแค่นี้แหละ
มีแค่นี้แต่ว่าไอ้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 พวกไอ้ดุยพวกไอ้หัวแดงพวกไอ้สินพวกอะไรพวกนี้ทั้งนั้นไอ้จงไอ้แจ้งทั้งนั้นแหละ
สินที่พ่อปวดหัว
ทุกๆเรื่องเลย
นสินเป็นคนที่แบบว่าจัดอยู่ในคนที่สติดีมากหรือเปล่าพ่อเขาเป็นคนละเอียดมากหรือเปล่า
ไม่บางทีเราถามมันเนี่ยเรากลายเป็นคนโง่สำหรับมันนะ แค่เราถามว่าไอ้สินเมื่อคืนฝนตกหนักไหมมันบอกว่าไม่รู้ไม่ได้ชั่ง
เขากวนพ่อเปล่า
ไม่ได้กวน
พูดจริงๆ
มันก็บอกว่าจะให้เอาน้ำฝนมามาชั่งดูไหมว่ามันหนักหรือมันมันเบาความหมายของมันอะ
อ๋อแต่ของพ่อก็แค่อยากรู้ว่ามันตกแรงไหมอย่างนี้
เออ เหมือนปลาในสระพอถามว่าปลาในสระ เยอะไหมมันก็บอกว่าเยอะมีปลาอะไรมั่งจะให้ผมมุดไปดูเลยไหมว่า
อืมใช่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 มีมีเทปหนึ่งเขาเขาบ่น
เออ
ว่าแบบทำไมพ่อถามเขาแบบนี้เขาก็โมโหนะเขาจะไปรู้ได้ไงว่าในนั้นมีปลาพันธุ์อะไรบ้าง
อืม นั่นแหละ นั่นแหละ
ก็แค่ตอบรวมๆก็ได้ใช่ไหม
ก็แต่รวมๆมันก็บอกว่าเยอะมีปลาแล้วมันก็มันก็ต้องตอบไปมีทั้งปลาดุกปลาปลานิลปลาอะไรมันก็
รวมรวมกันแหละอ่าปลาดุกปลานิลอะไรก็ว่าไป
ก็เนี่ย ก็อย่างเงี้ยใช้อันนึงไปอันนึงใช้อันนึงไปอันนึงเหมือนไอ้หนุ่มมันนึงมันชื่อไอ้รั่วอันนี้ก็หนักเหมือนกันตัวเนี้ย
ก็ร้อนไง เอ้ยจำได้จำได้พี่หนุ่ม
อ่าไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มเนี่ย มันก็สั่งกะเพรามาทีนี้มันไม่ได้สั่งให้ชัดเจนว่าสั่งกะเพราราดข้าวหรือไม่สั่งหรือไม่สั่งในกระเป๋ามันเนี่ยมันติดมาจากโรงแรมมีข้าวเหนียวอยู่
อ๋อ
เขาก็เลยทำไอ้ผัดกะเพราเนื้อไอ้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 ตัวเปล่ามาให้เขาจานหนึ่ง
เป็นกับข้าว
อ่าเป็นกับข้าวมันก็เลยเออไม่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 มีข้าวสวยมันก็เลยมีข้าวเหนียวไอ้ห่อหนึ่ง
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีข้าวเหนียว
ไม่เป็นไรกินอ่ะมันก็กินไอ้สินมันก็ด่ามึงสั่งพ่ออะไรของมึงสั่งกะเพราเนื้อกินกับข้าวเหนียวมันก็ไม่
มันก็ไม่ใช
มันก็ไม่ใช่มันก็บอกมันกินได้เถียงกันพ่อก็นั่งหัวเราะพ่อก็นั่งหัวเราะเต็มเถียงกันนั่งหัวเราะ
่
ไอ้สินจะบู๊เรื่องจะเบาจะเบามึงไม่รู้เรื่อง มึงไม่รู้เรื่องเขาไม่นิยมกินกันข้าวเหนียวกับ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 ผัดกะเพราเนี่ยมันก็เถียงกันเป็นตัวเป็นตาแต่นี่เรื่องเรื่องที่มันรู้มันรู้เห็นไหมเรื่องแค่นี้เรื่องเรื่องมันรู้มันรู้มันรู้จักตำหนิเขา
รู้แต่เรื่องของคนอื่นแต่ไม่รู้เรื่องตัวเอง
เออ มันเรื่องตัวเองที่จริงมันกินได้กินอะไรก็ได้แหละแต่ว่ามันก็บอกมันไม่เหมาะมันก็ถูกของมันแน่มันไม่เหมาะมันก็ใช่แหละแต่ว่ามัน มันสั่งผิดแล้วอ่ะมันก็ไปไปแล้วก็มีข้าวเหนียวอยู่เนี่ย
อ่าก็แก้ไขสถานการณ์ไป
มันก็กิน เถียงกันเถียงกันจนพ่อด่ามันสองคน ไอ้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 รั่วก็โมโหไอ้หนุ่มก็โมโหโทรหาเมียเลยวิ่งกินไม่ได้ มันกินได้อยู่แล้ว
หาพวกหาพวก
หาพวกโทรหาเมีย ฮัลโหลเจ้าบอก กะเพราเนี่ยกะเพราเนื้อเนี่ยกินกับข้าวเหนียวได้บ่ เขาบ่ได้ย่อมกินกันแน่เนี่ยเฮ้ยอีห่าเนี่ย <laughs> ด่าเมีย
เมียไม่เข้าข้างนะ ลูกน้องพ่อสมัยคาเฟ่ก็มีใช่ป่ะ
เยอะหมดแหละไอ้หัวแดงนี่ก็หนักมันด่าไอ้ดุยทุกวันนะ
เออเมื่อวานเอ็มก็เห็น
อืมด่าไอ้ดุย
เห็นทะเลาะกัน
อืมมึงชอบลืมกูชอบเก็บให้เรื่อยเลยหืมไอ้ควาย ลืมอีกแล้วกูต้องมาตั้งเก็บให้มึงเนี่ย ลืมไอ้ดุยเดินเลยเก็บให้
แต่ตัวเองก็ลืมเหมือนกันนะ
สักพักหนึ่งนั่งรถมา ว่าน่ะ ผมลืมโทรศัพท์ของผม ตัวมันก็ลืม พูดอีกอย่างสติมันไปอีกอย่างหนึ่ง
เหมือนที่พ่อบอกว่าเอารองเท้าคู่นี้ไปเก็บที่รถและเอารองเท้าสำรองอ่ะมาให้พ่อหน่อย
เออ รองเท้าแตะ
ใช่
มันก็เดินกลับเฉย
ใช่ก็เดินเอารองเท้าคัชชูอ่ะไปเก็บ
ข้าชูไปเก็บแล้วก็เดินกลับมา
แล้วก็เดินกลับมาตัวเปล่า
อ่าซึ่งก็ถามว่ารองเท้ากูล่ะ นึกแล้วว่าต้องลืม ไอ้โจ้ก็ไอ้
พี่ พี่โจเขาเมื่อก่อนเขาเป็น
คนเลี้ยงน้องมิก
คนเลี้ยงน้องมิกแล้วก็คอยขับรถให้ให้เอ็มกับน้องมิกไปส่งที่โรงเรียน
ขับรถให้น้องมิกแล้ว อ่า อืมหม้อแปลงบ้านพ่อระเบิด
ตอนนั้นฝนตกหนักมาก
ฝนตกหนักปุ้งเลยไฟไหม้เลยไอ้โจเป็นคนเสียงเบาอยู่แล้วไง เรียกมาเรียกเรียกพ่อว่าอาอาหม่ำปุ้งไฟไหม้มันก็วิ่งเข้าไป วิ่งวิ่งเข้าไปหา พ่อกำลังทำข้าวอยู่ อาหม่ำ หม้อแปลงระเบิด
อย่างงี้ พ่อก็นึกว่าเรื่องเล็ก
เออพ่อพ่อพ่อพูดยังไงกับมันพ่อกำลังผัดอันนั้นอยู่อาหม่ำหม้อแปลงระเบิดไฟไหม้ พ่อตอบว่าไงไหม เออไม่เป็นไรเดี๋ยวออกไป
<laughs> เคยไหมที่พ่อคิดว่าเรื่องมันเล็กนิดเดียวแต่จริงๆแล้วอ่ะมันเรื่องใหญ่มากด้วยน้ำเสียงพี่โจอ่ะ
คือมีอันนึงพ่อก็นึกว่ามันเป็นอะไรมันนั่งงุนงิดอยู่นั่งนั่งงุนงิดอยู่ตั้งนานอ่ะแต่พวกไอ้สินเขาเขาเขาคุยกันหน้าดำคร่ำเครียดเลยคุยกันข้างนอกอ่ะคุยกันพ่อก็นั่งมอง โจ้ก็เดินเข้ามานั่งพับเพียบเลยอาครับ พวกผมคุยกันแล้ว มันไม่ไหวจริงๆพ่อก็นึกว่า
จะออก
เจาะแรกจะออกกัน เอามึงเป็นอะไรกันมึงมีเรื่องอะไรกันคือมันไม่ไหวที่คือคือผมคุยกันทั้งหมดแล้วทั้งไอ้แจ้งทั้งน้าสินทั้งอะไรหมดแล้ว คือว่า ผมจะมาขอตังค์ อาหม่ำไปเที่ยวซ่องกัน
นึกว่าเรื่องอะไร
พ่อรู้จะพูดยังไงเออคนละเท่าไหร่ล่ะคนละสามร้อยห้าสิบครับอ่ะเอาไปคนละห้าร้อยเลยนะไปเที่ยวกันซะไป
แต่ตอนนั้นพ่อก็คือใจหายใจคว่ำเลยคิดว่าแบบจะไม่อยู่กันแล้ว
ใช่ เอ๊ะพ่อผิดอะไรพ่อผิดอะไรพ่อทำไมมันมันไม่สบายใจ
ทำไมถึงไม่มาคุยกันก่อน
เออไม่มาคุยกันดี
พี่โจ้เป็นคนที่ชอบขอเบิกตังก่อน
ๆอืม
แล้วมีครั้งหนึ่งเขามาขอพ่อเบิกตังไปทำอะไร
เอ
ตัดเล็บอะ
จะตัดเล็บ
มาแบบซีเรียสเลยนะบอกว่าผมจะขอเบิกตังหน่อยครับ
เบิกตังค์หน่อยครับเขาพูดอะไรเท่าไหร่พ่อจำไม่ค่อยได้
มันจะมันมันจะเป็นเรื่องใหญ่มันจะลุกลามไปเป็นเรื่องใหญ่มาก
มันจะลามปามมันจะเป็นเรื่องใหญ่ มันจะลามปามไปใหญ่มันจะลุกลามไปใหญ่เอ๊ะใครติดคุกใครหรือไปไปกันประกันตัวไม่นะครับเล็บผมมันมันเริ่มเน่าแล้วครับ
เรื่องอะไร ผมเป็นเล็บขบครับจะขอเบิกตังไปตัดเล็บขบ
ผมเป็นเล็บขบเบิกตังค์ไปตัดเล็บขบก่อนเดี๋ยวมันจะลามปามไปใหญ่
แล้วตอนนั้นเบิกไปเยอะด้วยนะไปตัดเล็บขบ
ใช่เบิก ใช่
ทำไมพ่อถึงยังรู้สึกว่าอยู่กับ
บางทีมันก็สบายใจนะ
เพราะเขาไม่ ไอเรื่องเครียดๆพวกเนี้ยแต่มันก็ทำให้เรา
สบายใจก็อยู่บนสบายใจก็อยู่บนบ้านลูก สบายใจก็อยู่บนบ้านลูก เอออยู่บนบ้านพ่อไม่ค่อยสบายใจลูก
ถึงจะเจออะไรแบบนี้ให้ปวด
มันไม่ไม่รู้เขาจะมาตอนไหนลูก
อันนี้ต่อให้ปวดหัวก็ยัง
ก็ยังมีรอยยิ้ม
ยังยังมีอมยิ้มนิดนึง
มีรอยยิ้ม มีรอยยิ้มพ่อจะพูดยังไงดีบางทีมันก็เป็นเรื่องขำๆสำหรับพ่อแหละที่พ่อก็นั่งยิ้มคนเดียวบางทีคิดคิดเรื่องพวกมันก็นั่งนั่งยิ้มคนเดียว
แต่คนบ้านพ่อลูกน้องพ่อรวมไปถึงหลานๆพ่อเนี่ยก็มีนะคนที่แบบฟอร์มเยอะๆอะ ฟอร์มไม่รู้แต่ไม่ถาม
น้องมิ้นก็ฟอร์มเยอะ
อ่าน้องมิกน้องมิกเป็น
ไม่แม่แม่ก็ฟอร์มเยอะ
น้องมิกก็เป็น
เป็นแม่ก็ฟอร์มเยอะเขาไม่ยอมเสียฟอร์มหรอก
แล้วมีครั้งหนึ่งเขาทะเลาะกันใช่ไหมที่สนามบินอเมริกา
อืม
เพราะว่าไม่รู้แต่ไม่ถาม
อืม
น้องมิกอะ
กลัวเสียฟอร์ม พอแล้วเดี๋ยวตากล้องมันขำอีก
วันนี้ก็จบการเหลาเพียงเท่านี้นะคะอยากให้คุณพ่อแล้วก็เอ็มนะคะมาเหลาเรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลยนะคะ
อืม
แล้วก็วันนี้เนอะเราอยู่กันที่ร้านอาหารที่เป็นสไตล์ Contemporary อาหารก็จะหลากหลายแล้วก็
อ่าเดี๋ยวเรากิน
variety นิดนึงเรามาดูกันดีกว่าว่ามีเมนูอะไรบ้าง
อืม โอเค มาม่าเหลา โอ
ฮามนี่คือเม้นูทั้งหมดที่
น่าน่ากินมาก
เชฟแนะนำมาว่าใครมาก็ต้องสั่ง
อืม
มีประมาณเจ็ดถึงแปด
นี่คือเป็น
เมนูได้
signature เลย
ใช่ของทางร้านนะคะแต่เราจะไม่รู้หรอกว่าอะไรเป็นอะไร
อ่าวันนี้ เจ้าของร้านอยู่
ใช่ให้เชฟเปียกเจ้าของร้านมาแนะนำเมนูอาหารดีกว่าใช่
เป็นเชฟด้วยเป็นเจ้าของร้านด้วย
ถูก
แล้วก็เป็นแฟนของเจ้าของร้านนี้ด้วย
ใช่เพราะเพราะอย่าพูดให้คนอื่นเขางงสิ
โอ้ เป็นหลายอย่างนะเป็นทั้งเชฟเป็นทั้งเจ้าของร้านแล้วก็เป็นแฟนเจ้าของร้านอีกอ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดี
สวัสดีค่
อ่า
ครับพี่หม่ำครับ
ะ
สวัสดี
สวัสดีค่
อ๋อ
น้องเอ็มด้วยครับค
ะ
เชฟอะไรนะครับ
รับผม อ่าผมเชฟเปียกครับครับผมครับ
เปียกนะโอเคนะอ้าว
ก่อนจะเข้าเมนูอาหารขอถามนิดนึงค่ะทางร้านนี่เปิดมากี่ปีแล้วคะ
ร้านเปิดมาได้สิบห้าปีย่างเข้าปีที่สิบหกแล้วครับ
โอ้โห
ตรงนี้เหรอ
ครับเอ่อตรงนี้ย้ายมาแปดปีแล้วครับก่อนหน้านี้
โอ้
อ่ามาจากสุขุมวิทซอยสามสิบเอ็ดครับ
อ๋อเหรอโอ้แล้วแขกเก่าเขาตามมาไหม
ครับ ใช่ใช่ครับส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าประจำฮะลูกค้าเก่าตามมาครับ
เหรอ คนไทยหรือคนต่างประเทศ
ก็จะมีต่างชาติแล้วก็คนไทยด้วยส่วนใหญ่ก็ยังเป็นกลุ่มลูกค้าคนไทยอยู่เป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยครับครับ
โอ
อ๋อ
ครับ
มานั่งทานอาหารแล้วก็จีบ ไปคุยงานไปอะไรอย่างเงี้ย feel ประมาณนี้
อ่า ส่วนใหญ่ ฝรั่งต่างประเทศเขาประเทศประเทศไหนเขามากินบ้างเนี่ยเชฟเปียก
ก็จริงๆก็มีหลากหลายแหละครับเป็นต่างชาติอ่ามียุโรปบ้างมีชาวจีนก็มีครับชาวจีนครับชาวจีนก็ทานอ่าทานไวน์แล้วก็ทานสเต็กเงี้ยทานชาวจีนแบบว่าเป็นแบบอ่ารุ่นใหม่นะครับชาวจีนรุ่นใหม่ใช่ใช่ครับ
เหรอ ยุโรปมั่ง อ๋อ อ๋อมี อ๋อ อ๋อ คุย คุยงานคุยการไป อืมอ่ะเริ่มจาก
อืม
อ่าผมอยากให้เริ่มต้นจากเมนูแรกดีกว่าครับเบาๆด้วยตัวซุปครับ
อันไหน
นี
เป็นคาปูชิโน่
่
นี่เหรอ
truffle soup ครับ
ใช
โอ่
ใช่ใช่ครับเป็นเป็นซุปเห็ดทรัฟเฟิลครับ
้เป็นซุป โอ
โอ้ยหอมมา
ครับผมครับ
้อันนี้นะ
ก
ตัวนี้มันจะเริ่มสตาร์ทด้วยเอ่อเบาๆขึ้นมาก่อนเอ่อถ้าทานตัวอาหารรสจัดแล้วเดี๋ยวกลับมาทานซุปเดี๋ยวรสชาติ
มันจะ
ใช่ครับเวลา
มันจะมันจะไม่ balance กัน
ใช่ไม่ balance ครับเริ่มต้นจากซุปครับเป็น
อืม อ่าถ้างั้นเชฟเปียกแนะนำเลยอันแรกคืออันนี้
ครับผมแล้วหลังจากนั้นก็ตามด้วยสลัดครับอันนี้เป็นอ่า
ครับ
fig salad เป็น organic fig เป็นลูก
อืม
fig สดนะฮะ
อืม
เสิร์ฟมากับหอยเชลล์
อืม
เป็นฮอกไกโด scallop จีแล้วก็ห่อด้วย
อืม
pancetta ครับให้ความหอมครับ
อืม อืม
ส่วนน้ำสลัดที่เห็นเหลืองๆนี้จะเป็น citrus dressing ให้ความรู้สึกออกเปรี้ยวหวานสดชื่นครับตัวนี้ได้ทานแล้วจะสดชื่นครับ
อืม อ๋อ ครับครับ
แต่ชอบนะเชฟเขายังใช้ภาษาไทยนะ
แล้วก็
อืม
ถ้าเป็นร้านอื่นเขาจะใช้คำว่า
ภาษาอังกฤษ
grill แล้วพ่อก็จะไม่เข้าใจว่า grill คืออะไรเขาใช้คำว่าจี่พ่อ
กลิว
อ่า
เข้าใจใช่
กลิวก็
ใช่จีจีฮะ
ไหมจี่
กลิวก็คือกิ้วนี่แหละโกรธกิ้วนี่แหละ
ไม่ใช
อ๋อ่
คนละแบบกัน
คนละแบบกันนะอ่ะคืนนี้นะ
ครับผมใช่ครับ
อ่ะต่อไป
โอเคแล้วก็สลัดอีกจานตัวนี้มันอาจจะดูแบบ
นี่ค่ะ
simple ครับเป็นเหมือนทั่วๆไปแต่ว่า มั่นใจว่ารสชาติของที่ร้านเนี่ยแตกต่างแน่นอนเป็นซีซ่าสลัดครับ
ซีซ่าสลัด
ใช่ครับซีซ่าสลัดเสิร์ฟมากับผัก
โอ้โห
Romaine cos แล้วก็ เราก็จะมีตัวอ่า speck ham ก็คือเป็น คล้ายๆ Parma ham นะของอิตาเลียนจะเป็นส่วนของ speck ham
โอ
เสิร์ฟมาด้วยครับ
้ป่ะเรากินเรากินโรมันเลยซีซ่า
ครับผม
โรมันซีซ่าซีซ่าสลัด
เออครับเออ
<laughs> โอเค แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นพาสต้า ตัวนี้ก็จะเป็น signature อีกตัวหนึ่งครับ พาสต้าเป็นเส้นทำจาก ink เป็นดีปลาหมึกนะฮะ เป็น tagliolini ink หมึกดำฮะ
ดำอ่ะไอ้หมึกดำอ่ะ
เอาหมึกดำมานวดกับแป้งแล้วก็
อ๋อ อืม
ทำมาเป็นเส้นแล้วก็เสิร์ฟกับหอยเชลล์เช่นกัน
อืม
แล้วก็จะผัดกับ white wine
อืม
น้ำมันมะกอกแล้วก็ใส่อ่าพริกขี้หนูนิดหน่อยครับเป็นพริกแห้ง
อืม อ๋อ อ๋อ
แล้วก็ตามด้วยไข่ปลา
อ๋อ
bottarga ไข่ปลา bottarga นี้จะเป็น ไข่ปลามาจากเกาะซาร์ดิเนียของประเทศอิตาลีครับ
โอ้เกาะเจเนียเลยเหรอ
ครับ ใช่ใช่
เคยไป
โอ้
ครับ
มาใช่ไหมเนาะตอน
ไม่ไม่เคยไม่เคยไป อืม
ไข่ปลาตัวนี้มันจะออกเค็มๆมันๆเวลาทานคู่กับตัวพาสต้ามันก็จะให้ความรู้สึกอ่า
อืม นัวขึ้น
ใช่มันนัวขึ้นครับ
อ่าอืม
นี่น่าจะถูกปากคนไทยนะจานเนี้ย
ท่าน
อืม
มีพริกขี้นงพริกขี้หนูมีรสชาติความนัว
อ่า
อืม
อีก
ใช่ครับแต่ถ้านัวสุดก็ต้องเป็นจานนี้
นี่ใช่
อันนี้
อันอันอันนี้ไม่มีในเมนูนะฮะ
ไหมคะ
อ่ะ
อุ้ย
อันนี้ไม่ได้มีในเมนู
พิเศษพิเศษให้เลย
อันนี้ผมอ่า special ให้พี่หม่ำเลย
โอ้ขอบคุณมากคุณเชฟเปียกมาก
อ๋อ
เป็นเป็น อ่าน้ำปลาร้าของหม่ำ
หม่ำแซ่บเลย
ใช่ครับหม่ำแซ่บเลยผม
โอ้โห
โอ้โห
test ดูแล้ว
แม่
คือปกติผมทำพาสต้าผัดกับแอนโชวีก็คือน้ำปลาร้าอยู่อ่าเป็นปลาร้าฝรั่งอยู่แล้ว
อืม น้ำปลาร้าอันนี้เป็นน้ำเป็นปลาทะเลนะหม่ำแซ่บเป็นน้ำเป็นปลาทะเลนะ
อุ้ยแทบไม่ได้กลิ่นเลยพ่อ
อ่า
อุ้ยเฮ้ย
อุ้ย
คือคือคือ
เออ
อุ้ย
คือคือผมลองแล้วอร่อยเลยแหละตัวน้ำปลาร้าจริงๆเราทำส้มตำทำอาหารอร่อยอยู่แล้ว
อ้าว ก็บอกแล้วว่าหม่ำแซ่บเนี่ยมันไม่ไม่เหม็นไม่คาวทำจากปลาทะเล
ใช่ไม่คาวไม่คาวอันนี้อันนี้
อืม
พอแล้วไม่ต้องพูดเยอะเดี๋ยวคิดค่าสปอนเซอร์
อัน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 นี้จริงอันนี้จริงครับ
คิดกับตัวคิดกับตัวพ่อด้วย
อันนี้จริงผมผมผมลอง
เออ โอ้ขอบคุณมาก
คือหลายๆแบรนด์ผมลองมาหมดแล้ว
อืม
อันนี้ไม่ได้อวยนะอันนี้พูด
นี
อ๋อขอบคุณมากขอบคุณมากอัน
ตรงเลยฮะ ก็
่
นี้พิเศษเลย
คือ ใช่ใช่ครับ
เรียกว่าอะไรอ่ะ
อันนี้เป็นสปาเกตตี้ผมใช้คำว่าสปาเกตตี้อ่าปลาร้าหม่ำแซ่บละกัน
โอ้
เย
อ่าโอเคครับ
้
เออ
ผัดกับอ่าบรอกโคลีแล้วก็จะมีอ่ามะกอกแล้วก็มี sun-dried tomato ก็คือเป็นมะเขือเทศอบแห้งนะฮะ
อืม
ไม่น่าเชื่อนะมันเข้ากันนะอันนี้นี่ผักชีลาวอะคะ
ใช่ใช่ฮะ อ่าเป็นดอกไม่ใช่ครับตัวนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นดอก
อ๋อ
ตัวนี้ไม่ใช่ผักชีลาวจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น
อืม
blonde fennel มันจะลักษณะคล้ายๆผักชีลาวพอทาน
บอนเฟน
อ๋อ
แล้วมันจะมันจะหวานหวานมันจะหวานหวานฮะ
เนลอ่ะ เออหวานหวานอ่ะตอนที่พ่อไปเรียนยุโรปเนี่ยเคยกินแต่บอนเออบอนเฟนเนลใช่ไหม
ลองทานดูคู่จะหวานหวาน ใช่ครับ
อืมตอนที่พ่อไปเรียนพ่อ
<laughs> มันจะคล้ายๆผักชีลาวครับหน้าตาจะคล้ายๆกัน
เออคล้ายแต่กลิ่นมันไม่ใช่กลิ่นมันคนละอย่างคนละกลิ่นกัน
ใช่ใช่ใช่ครับตัวตัวนู้นก็จะเป็นอ่าสปาเกตตี้โบโลเนสครับทำจากตัว
อืม
อ่าเนื้อวากิวครับ
อืม
ตุ๋นกับไวน์แดงครับผม
อืม โอ
ค่ะ
้
แล้วก็มาที่ main course นะครับจานหลักก็จะเป็นอันนี้เป็น
อืม
Australian แกะเป็น lamb rack ครับผม rack
ค่ะ
ชอบพ่อชอบ
of lamb
พ่อคุณพ่อชอบทาน
มากเลย
ครับผม
มาก
แกะเนี่ย
ความสุขผมอยู่ที่ประมาณ medium แล้วกันวันนี้ครับ
เหรอความสุขผมไม่ค่อยมีเลยที่บ้านนะ
ไม่คนละความสุข
เอาเหรอ
<laughs>
อันนี้ medium medium rare อันนั้นความสุขของพ่อคนละเรื่องกัน
เอาเหรอ โอ้เหรอ
โอเค
อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ไม่ต้องเศร้านะ
โอเคแล้วก็อีกจานหนึ่งจะเป็น เนื้อวากิวเหมือนกันจากของออสเตรเลียเหมือนกันครับผม
เนี่ย อืม
ค่ะ
วากิวเสิร์ฟมากับ port wine ครับผมเป็นเป็นซอส
อืม
port wine จะให้ มีความรู้สึกออกหวานนิดๆ reduce กับตัวไวน์แดง
อืม ก็คือ
red wine ครับผมครับ
อ๋ออันนี้ต้องละราดนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผม
อ๋อ
ราดก็ได้ไม่ราดก็ได้ราดใส่จาน
ครับ
โอเคอันนี้
ตัวเองก็ได้
แล้วก็จะมีกระเทียมนะครับอบกับตัวน้ำมันมะกอกแล้วก็เดี๋ยวมันจะมีอีกเมนูตบท้ายก็คือจะเป็นขนมที่เวลาลูกค้ามาที่ร้านแล้วก็จะต้องสั่งประจำใช่ใช่ครับ
ต้องคิด ต้องจองประจำอันนี้นะเดี๋ยวสุดท้ายนะ
ครับเป็น chef surprise ครับเมนูนี้ครับ
โอเค
อุ้
ครับผม
โอเค
อันนี้เดี๋ยวไว้ให้ทานอาหารให้เสร็จ
ย
เรียบร้อยก่อนโอเคครับ
เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมกลับมาอีกทีหนึ่งครับ
อ่าอันนี้ก็ขนมปังเนี่ยก็กินกับอะไรก็ได้ใช่ไหม
อ่าจริงๆขนมปังก็เป็นออเดิร์ฟเสิร์ฟก่อนก็คือจะเสิร์ฟกับตัว
อันนี้
tomato capsicum ครับ
อันนี้จิ้มอันนี้ใช่ไหม
ใช่มันเป็น dip อ่าทานคู่กับตัวขนมปัง
อืมคือสุดยอดของร้าน Bliss ของเขา
ครับผม
ใช่ค่ะซึ่งทางร้านนะคะเสิร์ฟอาหารสไตล์ Contemporary นะคะคือร่วมสมัยนั่นเองก็มีอาหารหลากหลายเมนูมากๆเลยแล้วก็โหเชฟเปียกเปิดมานานมาก
อ่า อ่า อืม สิบกว่าปีสิบห้าปีแล้ว
มากที่สุด เก่าประสบการณ์ทางด้านการทำอาหารเลยแหละ
อืมโอเคครับขอบคุณเจ๊เปียกมากนะ
ขอบคุณมากนะครับครับพี่หม่ำขอบคุณ
ครับครับโอเคครับโอ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับเดี๋ยวมาเจอกันอีกทีตอนขนมครับผม
เคครับ ได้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 
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
แสดงว่าแฟนคลับพ่อเนี่ยเข้ามาเจอทีแรกแล้วผมเรียกพี่หม่ำได้ไหมครับ
นี่ ขอขอ
จริงๆขอขอที่จริงจะให้เรียกลุงหม่ำนั่นแหละแต่พออยากเรียกพี่ก็ดีเหมือนกันเราจะได้อายุ
อ๋อ เรียกพี่ได้ไหมใช่ไหม
น้อย เออเรียกพี่ได้ไหมก็ดีเหมือนกัน
เมนูแรกที่เอ็มอยากชิมคืออันนี้นั่งจ้องตั้งนานแล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาต้องกินอะไรก่อนรู้ไหมเขาต้องกินขนมปังก่อนแต่เอ็มจะข้ามเดี๋ยวเอ็มกลัวอิ่มเอ็มจะข้ามมากินซุป
อะไร ทรัฟเฟิล
ซุปทรัฟเฟิลซึ่งเขาทำมาเป็นแบบช็อตแบบนี้
ทรัฟเฟิล อืม
อืม
มันอ่า
ขอจิ้มด้วยอันนี้ จริงๆมันต้องจิ้มด้วยอันนี้นะป้าป๋า
ไหน
เดี๋ยวจิ้มอันนี้แล้วเอาขึ้นมากินแล้วก็จะอร่อย
ไม่เป็นกินแบบนี้แหละ อืม
เอาแล้วนะ โอ้โหทั้งคำเลยแน่ๆ
มันมัน
อืม
มือสั่นโลกสักป๋องไหมลูก
หิวหิว
อืม
อืมอร่อยมากเสิร์ฟมาแบบนี้แล้วกินง่ายนะ
อืม
กินง่ายกว่าเสิร์ฟมาแบบแบบถ้วยอะค่ะ อืมอร่อยมากกินสองคนเอ็มว่าเหงานะ
อ๋อ
อืมวันนี้มีไหมหม่ำมาชาวบ้านเอาเรียกเรียกเรียกยังไงอะปกติ
ชาวบ้านชาวบ้านชาวบ้านเข้ามาเข้ามาเร็วเร็ว
ไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย
มาฝั่งนี้ เอาเอาเอาเลยต่างคนต่างกินเลย มา
เอ็มขอชิมเนื้อก่อนเพราะว่า
อันนี้จิ้มอันนี้
นี่นี่อยากรู้ต้องถาม
อืม
นี่เนื้ออันนี้เป็นเนื้อวากิวนะคะเอ็มชิมก่อน
เดี๋ยวเอาให้
อันนี้เอ็มจะชิมแบบไม่ราดนะ อืม
พ่อครึ่งหนึ่งดิ
อร่อยแล้วอร่อยแล้ว
นี่พ่อได้มาที่นี่พ่อโล่งอกโล่งใจลูกเอ้ย
พูดถึงเรื่องอะไรเนี่ย
พ่อพูดของพ่อนี่แหละ
พอพูดปุ๊บนี่ฟ้ามันคึมอกคึมใจเลยนะ ลองกินแบบราดดูนะเขาบอกว่าน้ำซอสเขาอร่อยมาก
แบ่งกันดิเอาเอาจานมาลองดิ
อืม อืม
เอ็มลองชิมมันนะ
ราดซอสก็อร่อย
พอลองชิมดิพอมัน
นี่เนมทำให้มา
ม้วนๆดิอันนึงดิ
นี่เป็นเนื้อนะ
อ่า
เนื้อวากิว อุ้ยเราต้องกินสปาเกตตี้เขาด้วยนะ
อืม
ที่เขาคิดค้นเมนูมาเนี่ยใส่น้ำปลาร้าใช่
อืม กินได้เลย
ขอลองอันนี้ เพราะเมื่อกี้ที่แอบดมมานี่คือ ไม่มีกลิ่นปลาร้าเลยเป็นไปได้อย่างไร
ก็บอกแล้วว่าไม่ไม่เหม็นไม่คาวหม่ำแซ่บเนี่ย
ใช่ อันนี้เป็นสปาเกตตี้
เนี่ยหม่ำแซ่บด้วยเนี่ย
ปลาร้าหม่ำแซ่บนะคะ
สปาเกตตี้หม่ำแซ่บด้วยเนี่ย
นี่สปาเกตตี้ใส่น้ำปลาร้าหม่ำแซ่บ นัวไหมนัวไหม
สปาเกตตี้ปลาร้าของพ่อดิ
อืม อร่อย จริงๆนะเขาทำมาให้ลูกค้ากินได้เลยนะ
นี่ก็อร่อยนะเนี่ย
ใช่
ปลาร้าปลาร้าก็อร่อยด้วยแหละ
นี่เนอะไม่น่าไม่น่าเชื่อว่าใส่ปลาร้าเนอะ พ่อแฟนคลับมีคำถามว่าทำไมเวลาพ่อไปไหนมาไหนชอบขนกันไปเยอะๆ
บางทีมันก็ไม่ไม่เหงาหรอกมันคนมันก็
เพราะอะไรอะเหงาเหรอ พ่อเป็นคนขี้เหงาเหรอหรือยังไง
อืมใช่ใช่ใช่อยู่บ้านมันไม่ไหวลูก
อยู่บ้านเหงาแล้ว
อยู่บ้านเหงาแล้ว
ออกไปข้างนอกก็อยากให้มันครื้นเครงหน่อย
เหงา ใช่เหงามากเลยลูกเอ้ย
อืมแต่เนื้อเนี่ยความสุกมีเดียมนะพ่อความสุกเท่าไหร่อะ
อืม วันเว้นวันลูก
พี่ปู่เขามีซอสให้ด้วยนะเป็นซอสไวน์
เอาอะไร เนี่ย เอาเนื้อ
แล้วลูกน้องพ่อแต่ละคนที่ช่วยเหลือพ่อได้ไหม
เอา ไม่ไม่ไม่ต้องพ่อต้องช่วยเหลือเจ้าพ่อเองนู่นน่ะหกหมดแล้วน่ะ แบ่งแบ่งกัน
พามาเป็นภาระ แล้วก็ยังพาไปนะ
เนื้อเนื้อน่ะ
อืมสปาเกตตี้ซอสเนื้ออร่อย
เนื้อ มันไม่ดูเฉยดูเฉย
ใช้เส้นโอ้ สรุปพ่อก็ต้องช่วยอยู่ดี อุ้ยจริงๆแล้วนะคะทางร้านเนี่ยอาหารถูกปากคนไทยเลยนะอิตาเลียนก็จริงนะคะแต่ว่า
เส้นดำ
ถูกปากถูกปากคนไทยเลย
แบ่งคนละชิ้นคนละหน่อยคนละหน่อย แล้วก็แบ่งกันแบ่งฝั่งนู้น
อันนี้เป็นซีซ่าสลัด ที่มีแฮมเค็มๆนี่พ่อชอบอ่ะเอาไหม
อืมเอาฮะ
มามาลองซีซ่าสลัดดีกว่า
อร่อย
ไม่อยากคำใหญ่มากนะ อือหือ น้ำสลัดอร่อยมาก ไม่เงียบไปเหรอ ไม่เงียบไปเหรอ
อร่อย
อันนี้เป็นเส้นสปาเกตตี้ที่ทำมาจากน้ำหมึกอะน้ำหมึกสีดำๆอะค่ะเขาเอามาผสมกับแป้งแล้วปั้นแล้วก็ทำออกมาเป็นเส้น
ทะเลด้วยนะ
ใช่ใช่หมึกสีดำๆอะ
มันเหมือนน้ำจืดมีที่ไหนน่ะ
เออก็จริงอะ
อืม มันเหมือนเหนียงเนื้อ
ใช่ มันจะเป็นพาม่าแฮมมันจะแบบ
มันมันจะไปจิ้มแล้วมันนึกว่าช็อกโกแลต เนี่ยมันนึกว่าขนมปังมันช็อกโกแลต มันจะจิ้มแล้วเอาช้อนส้อมจิ้มแล้วเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ย
เกลือพริกไทย
เกลือกับพริกไทย รูเดียวคือเกลือสามรูคือพริกไทย ไม่นี่นี่นี่ก็ทำเป็นว่าเขานะบางทีพูดเร็วๆกับเอ็มก็ฟังไม่รู้เรื่องนะอู้อู้กูกูก็กว่านะ แล้วก็ชอบแล้วก็ชอบกำกับเนาะเวลาจะกินข้าวอ่ะเออมึงมึงกินอันนี้กินอันนี้เออเอาเอานี่เอานี่นี่รวมกันรวมกันเออเออพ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 อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำเองเดี๋ยวทำเองเดี๋ยวทำเอง พอแล้ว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  เดี๋ยวมีพอเรากินอาหารเสร็จปุ๊บเขาจะมีของหวานมาเสิร์ฟเป็นช็อกโกแลตนี่แหละ สำหรับใครนะคะถ้าอยากทานอาหารสไตล์ Contemporary แบบพวกเรานะคะมาได้เลยนะคะที่ร้าน Bliss อยู่ที่ตึกเบลนะคะถ้าขึ้นทางด่วนมานะคะลงที่ ถนนพระรามเก้าสี่แยกอสมทนะคะแล้วตรงมาได้เลยซอยนี้จะเป็นซอยของอสมท ก็คือเลี้ยวซ้ายเข้ามามันจะอยู่ข้างหลังเซ็นทรัลพระรามเก้านะคะก็คือถ้าสมมติว่าเปิด Google ก็คือมาไม่ยากเลยใช่ไหมคะคุณหม่ำคะ
ครับ
มาจากบางใหญ่มายังไงคะ
นั่งรถมา
ขอบคุณมากค่ะสั้นสั้นง่ายได้ใจความมากใครถ้าอยากมากินที่นี่นะคะสำรองที่นั่งได้เลยนะคะตามช่องทางนี้เลยนะคะยังไงตอนนี้พวกเราขอไปทานในนี้ก่อนเพราะว่าเรามีของหวานรออยู่เนอะ เราต้องเคลียร์นี้ให้จบก่อน ใครอยากให้พวกเราไปร้านไหนไปรีวิวร้านไหนนะคะสามารถคอมเมนต์มาไว้ข้างล่างได้เลยนะคะวันนี้พวกเราขอไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
จบด้วยขนมหวานของที่ร้านนะฮะเมนูนี้ชื่อ้ว่า
โอ
ดับเบิลยู บี ซี ครับ
โอ้ยไฟไหม้
โอ้
โอเค
อืม
วันก่อนเพิ่งเพิ่งระเบิดใส่ลูกค้าไปลูกหนึ่งครับ
อ่าไม่พูดอย่างนั้นเลย
เออ
โอเค
โอ้โห โอ้ย
อุ้ยกระเด็นจริงด้วย
โอ้ย
อุ้ย
เออโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันละลายแล้วเนี่ยนะ
ตาม
มันละลายแล้วอ่ะ
ตามด้วยซอสจะเป็นเบอร์รี่ซอสนะครับ
โอ้ย อันนี้คือช็อกโกแลตใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับเป็น dark chocolate ครับผม
โอ้โหย
จริงๆผมจะเสิร์ฟที่ร้านเสิร์ฟในเมนูประจำอีกไซส์หนึ่งแต่พี่หม่ำกับน้องเอ็มมาก็เลย
เฮ้ย เหรอ ไซส์ใหญ่เลย
ไซส์ใหญ่ให้เลยครับ
โอ้โห
โอ้โห
ขอบคุณเชฟเปียกมาก
ตัวนี้จะเสิร์ฟกับเอ่อเป็น mix berry นะครับ เป็นเบอร์รี่ต่างๆ
อืม
แล้วซอสก็จะเป็นเบอร์รี่ซอสเหมือนกัน
โอ
ด้านในจะเป็นวานิลาไอศครีม
้
แต่ตัวด้านนอกจะเป็น dark chocolate แล้วก็จะ melt แล้วก็ทานคู่กันครับผม
อืม โอ้
ครับ
ขอบคุณมากครับ
อืม
ครับผมขอบคุณครับ
อ่า ครับครับมามา
โอ
ขอ้
ยพ่อเนี่ยเป็นคนที่ชอบช็อกโกแลตมาก
ช็อกโกแลตมากโอเคโอ้ย
อุ้ยอ่ะพ่อจะเอาไหมกับเอ็มกระเทาะให้เอาไอศครีมได้ไหม
อันนี้นะอันนี้เดี๋ยวเอารวมมาเนี่ยเอารวมมาเนี่ย
เอางี้พ่อตักเองนะเนอะเนอะจบกว่าพ่อตักเอง อืม อืม
ท้องเสียอยู่
อืม ไอศครีมวานิลาแล้วก็พอมากินกับช็อกโกแลตอีกมันก็อร่อยแล้วไอ้สลัดกับไซรัปตรงเนี้ย มันจะเปรี้ยวๆหน่อยพ่อ
อืม
มันมันหวานอมเปรี้ยวนิดนึง